ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวกรกฎนั้นในที่สุดแล้วก็กำลังจะโคจรหลุดพ้นจากจุดที่เสียหายในเดือนมีนาคมนี้ได้สักทีแล้วค่ะและเมื่อดาวการเงินของเจ้าชะตาได้ย้ายเข้าสู่ภพสุภะความรุ่งเรืองสมหวังย้ายเข้าสู่เรือนของดาวคู่มิตรใหญ่นั้นก็ย่อมจะหนุนนำหนุนส่งให้คนกรกฎทั้งหลายจะโชคดีมีชัยจะเอาชนะอุปสรรคปัญหาและศัตรูได้ดวงการเงินก็จะกลับมาโดดเด่นเฮงปังยิ่งกว่าใครส่วนดาวพฤหัสบดีดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ที่กลับมาโคจรเดินหน้าได้ในภพลาภะนั้นก็จะได้แรงผลักดันทั้งจากดาวศุกร์ที่เป็นมหาอุดและก็ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการเงินจึงถือว่าจะช่วยกระตุ้นนะคะให้ชาวกรกฎช่วงนี้มีเกณฑ์จะได้โชคลาภแบบไม่คาดฝันมีนาคมนี้ค่ะจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะพ้นเคราะห์พ้นภัยทางการเงินและก็ยังมีโอกาสจะได้ลาภผลก้อนโตจะมีลาภลอยกันอีกด้วยนะคะส่วนดาวดวงอื่นๆที่ยกย้ายเปลี่ยนราศีนั้นจะส่งผลเช่นไรกับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนมีนาคมคุณก็สามารถที่จะรับชมรับฟังได้จากคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็กลับมาพบกันเป็นประจำในทุกๆเดือนมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของดวงดาวเช็คดวงชะตากันได้ที่นี่กับเรานะคะช่องเลขมงคลและคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนมีนาคมปี 2568 ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีกรกฎหรือหากท่านใดค่ะที่คุณอาจจะไม่ทราบลัคนาของตัวเองไม่รู้เวลาเกิดที่แน่นอนคุณก็สามารถที่จะใช้ราศีกรกฎรับฟังคำพยากรณ์แทนได้นะคะและสำหรับช anel ของแม่หมอนั้นนะคะแม่หมอก็จะใช้โหราศาสตร์ไทยใช้ปฏิทินสุริยญาติเป็นหลักในการพยากรณ์ดวงชะตาและก็จะใช้ไพ่ทาโร่มาช่วยทำนายเพิ่มเติมในช่วงท้ายคลิปนะคะ เอาล่ะสำหรับดวงชะตาวาสนาของชาวกรกฎทั้งหลายในเดือนมีนาคมนี้ก็ถือว่าจะเป็นจุดที่เรียกได้ว่าเจ้าชะตากำลังจะพ้นเคราะห์พ้นภัยทางการเงินได้สักทีแล้วนะคะแต่เอาล่ะกว่าที่ดาวอาทิตย์จะย้ายราศีนั้นจะเป็นวันที่ 14 มีนาคมค่ะนั่นก็แปลว่าในช่วงประมาณ 2 สัปดาห์แรกของเดือนมีนาคมในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายการเงินการหารายได้ของเจ้าชะตาก็จะยังมีความติดขัดความฝืดเคืองอยู่บ้างนะคะหลายคนก็จะมีความเครียดความวิตกกังวลใจในประเด็นของเงินทองผลประโยชน์อยู่พอสมควรซึ่งแม่หมอก็อยากจะให้ชาวกรกฎเนาะในช่วงต้นเดือนคุณจะต้องบริหารจัดการพยายามประคับประคองนะคะอดทนผ่านมันไปให้ได้หลังวันที่ 14 มีนาคมนะคะดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณจะโคจรย้ายออกจากจุดที่เสียหายก็จะส่งผลให้ข้อติดขัดปัญหาภาระหนี้สินที่มีอยู่นั้นจะคลี่คลายได้มากขึ้นนะคะส่วนดาวพุธนะคะที่โคจรอยู่ในราศีมีนเนาะในช่วงต้นเดือนก็ถือว่าจะยังส่งผลให้ชาวกรกฎมีโอกาสที่จะได้ไปพบปะพบเจอเพื่อนฝูงสังคมที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลนะคะหรือว่าจะเป็นตัวของคุณนั่นล่ะค่ะจะมีเรื่องของการเดินทางไกลเข้ามาอาจจะได้ไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศนะคะและก็ดาวพุธในราศีมีนนั้นถือว่าจะช่วยหนุนส่งความสำเร็จให้กับคุณนะคะในเรื่องของการเจรจาการค้าขายเรียกว่าทักษะการเจรจานะคะจะนำพาลาภผลหรือว่าความสำเร็จมาให้กับคุณแต่ว่าพอในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะคะดาวพุธจะถอยกลับเข้าสู่ราศีกุมอีกครั้งและตรงนี้ก็ถือว่าในเรื่องของเอกสารสัญญาการลงนามหรือว่าการติดต่อนัดหมายใดๆนะคะมันก็จะเกิดความล่าช้าหรือว่าเกิดข้อเสียหายได้นะคะเอาล่ะในท่านที่จะต้องเดินทางนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมนั้นคุณก็จะต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่าการเดินทางอาจจะเกิดปัญหานะคะบางคนก็จะตกเครื่องบินจะจองตั๋วผิดไฟล์ก็ได้ยังไงชาวกรกฎก็จะต้องวางแผนตรงนี้ล่วงหน้ากันให้ดีและก็ในวันที่ 28 มีนาคมค่ะดาวพระเกตุดาวเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งการเงินของคุณและก็จะเล็งไปที่ดาวอาทิตย์นะคะจึงเป็นจุดที่เรียกว่าดวงเทวดาจะให้โชคค่ะดังนั้นหากใครที่รู้สึกว่าคุณกำลังมีข้อติดขัดมีปัญหามีความทุกข์ใจนะคะในเรื่องของเงินทองผลประโยชน์ใดๆในช่วงปลายเดือนนะคะการที่คุณไปไหว้พระขอพรขอโชคขอลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะก็น่าจะเป็นจังหวะเวลาที่ดีเพราะคุณมีเกณฑ์จะสมหวังดังใจจะได้รับในสิ่งที่ปรารถนากันนะคะ ในด้านการงาน ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการงานของเจ้าชะตาจะโคจรถอยหลังอยู่ในราศีมิถุนค่ะนั่นก็แปลว่าความก้าวหน้าความสำเร็จในงานของคุณระยะนี้มันจะมีข้อติดขัดนะคะมันจะมีความล่าช้ากว่าที่คุณคาดการเอาไว้ในหลายคนนะคะก็เป็นช่วงที่คุณนั้นจะต้องอดทนทำในสิ่งเดิมๆซ้ำไปซ้ำมายิ่งดาวพุธนะคะจะโคจรถอยหลังเข้าสู่ราศีกุมก็แปลว่าชาวกรกฎจะต้องเพิ่มความละเอียดรอบคอบนะคะอย่าประมาทและก็ระวังความผิดพลาดในงานที่ทำเอกสารสัญญาต่างๆนะคะก็อาจจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นหรือบางคนจะเกิดความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานก็ได้บางครั้งบางทีนะคะข้อตกลงการนัดหมายบางอย่างก็จะดีเลย์จะถูกเลื่อนกำหนดออกไปคนค้าคนขายนะคะอาจจะเป็นช่วงที่ดูเหมือนมันจะเงียบเหงากว่าปกติและมีนาคมนี้นะคะแม่หมอมองว่าในด้านการงานของคุณอาจจะดูไม่ค่อยเป็นดั่งที่ใจหวังนะคะดังนั้นชาวกรกฎคะเดือนนี้คุณจะต้องใจเย็นๆอย่ากดดันตัวเองอะไรที่พอทำได้ทำไหวก็อดทนทำไปก่อนนะคะและก็เมื่อถึงวันที่1เมษายนเดือนหน้าดาวการงานของคุณจะย้ายออกจากตำแหน่งวินาศค่ะนั่นก็แปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่รุมเร้าคุณอยู่ในตอนนี้จะคลี่คลายชีวิตที่เคยติดขัดจะลื่นไหลใครที่อยากจะย้ายงานเปลี่ยนงานช่วงนี้ถ้ามีเวลาว่างนะคะก็ปรับปรุงรีซูเม่หรือว่ายื่นใบสมัครรอกันได้เลยนะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการเงินของคนกรกฎนั้นจะยังโคจรอยู่ในภพมรณะไปจนถึงวันที่14มีนาคมดังนั้นก็แปลว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะจะเป็นช่วงเวลาที่ภาระค่าใช้จ่ายจะเข้ามารอคุณเยอะมากเลยค่ะส่งผลให้หลายคนนะคะจะอยู่ในจุดที่เรียกว่าจะมีปัญหาติดขัดฝืดเคืองนะคะจะต้องหมุนเงินหาเงินกันอย่างหนักและบางท่านนะคะรายรับที่เข้ามาช่วงนี้ก็มักจะไม่พอกับรายจ่ายที่เสียออกไป บางคนก็อาจจะต้องเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพค่าหมอค่ายาต่างๆอย่างไรก็ตามนะคะอดทนกันนิดนึงพ้นวันที่14มีนาคมไปแล้วดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณจะย้ายออกจากตำแหน่งที่เสียหายดังนั้นก็แปลว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังปัญหาทางการเงินที่มีจะคลี่คลายจะมีเงินก้อนใหม่ๆไหลเข้ามาเติมในกระเป๋าในบัญชีมากขึ้นดาวอาทิตย์ดาวคู่มิตรใหญ่นะคะก็จะเข้าไปผลักดันดาวพฤหัสบดีในภพลาภะจึงเป็นจุดที่หนุนส่งให้เจ้าชะตา กำลังมีเกณฑ์จะได้เงินพิเศษได้เงินแบบไม่คาดฝัน เอาล่ะสำหรับใครที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ ก็ขอให้เน้นไปที่เลขบ้านเลขรถ หรืออาจจะต้องพยายามซื้อลอตเตอรี่ใกล้วัดใกล้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ จะเป็นโอกาสที่คุณนั้นจะมีรางวัลใหญ่ติดมือกลับบ้านก็โดยภาพรวมเนาะชาวกรกฎต้นเดือนก็จะต้องประหยัดอดทนนะคะ แต่เมื่อคุณผ่านกลางเดือนมีนาคมไปแล้ว เงินทองผลประโยชน์จะคล่องมือ และก็จะโดดเด่นมากขึ้นในเรื่องของโชคลาภลาภลอยกันนะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ สำหรับคนที่มีคนรักมีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ มีนาคมนี้ความรักของคุณก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆนะคะ อาจจะไม่ได้โรแมนติกหวานแหวว แต่ก็จะยังช่วยเหลือดูแลกันตามสมควร ในบางคนเป็นไปได้ค่ะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกคุณอาจจะมีภาระมีค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องของคู่ครองนะคะ เช่นแฟนก็อาจจะป่วยนะคะ แล้วเราก็จะต้องเป็นธุระพาไปหาหมอไปรักษาดูแลก็ได้ส่วนคนที่ยังโสดนั้นนะคะ ดาวศุกร์ที่โคจรอยู่ในราศีมีน ก็จะช่วยทำให้คุณมีโชคทางความรักเข้ามานะคะ ถือว่ามีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาทักเข้ามาจีบอยู่บ้าง เพียงแต่ว่าในช่วงนี้ค่ะ ดวงของคุณอาจจะเหมาะกับการที่มีความรักระยะไกลนะคะ คุยกันผ่านช่องทางออนไลน์จะดีกว่าการที่จะต้องคบหาแบบที่จะต้องเจอตัวกันบ่อยๆนะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวัง หลักๆในช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการปวดเมื่อยร่างกายนะคะ หลายคนกล้ามเนื้อจะอักเสบนะคะ หรือใครที่ทำงานออฟฟิศเนาะนั่งในท่าเดิมนานๆ ก็อาจจะประสบปัญหาปวดหลังปวดไหล่ออฟฟิศซินโดรมยังไงคุณก็จะต้องลุกเดินบ่อยๆนะคะ พยายามไม่อยู่ในท่าเดิมนานๆ และอีกประเด็นนะคะ ที่แม่หมออยากจะให้ชาวกรกฎระวังให้ดีนะคะ ก็คือในเรื่องของการลงนาม การเซ็นเอกสารสำคัญต่างๆ ที่อาจจะมีความผิดพลาดก็ได้ รวมไปถึงนะคะ การเจรจาการสื่อสารการพูดคุยที่บางทีนะคะ มันจะสร้างความเข้าใจผิดกับคนรอบตัวของคุณในช่วงนี้นะคะ สำหรับวันที่อารมณ์ไม่ดีนะคะ มีเรื่องให้ต้องน้อยใจหรือเสียน้ำตา จะได้แก่วันที่ 7 8 21 22 23 26 และวันที่ 27 มีนาคมนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่เสี่ยงทายได้ไพ่ราชินีเหรียญ3ดาบและ9เหรียญ ก็เอาละค่ะชาวกรกฎคะในเดือนมีนาคมนี้คุณก็เปิดตัวมาด้วยไพ่ราชินีถือเหรียญเลยค่ะเอาล่ะแม่หมอมองว่ายังไงคุณก็จะไม่ได้ลำบากขัดสนในเรื่องของการเงินการทองมากนักนะคะเรียกว่าถ้าหากเดือดร้อนก็จะได้รับความช่วยเหลือจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูหรือมีโอกาสที่คุณนะคะกำลังจะได้รับสิ่งของที่มีค่ามีราคาแพงกันด้วยค่ะและดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการเงินของเจ้าชะตาก็กำลังจะยกย้ายจากจุดที่เสียหายในวันที่ 14 มีนาคมนี้แล้วจึงเป็นจุดที่คุณจะพ้นเคราะห์พ้นภัยทางการเงินได้สักทีและดาวพฤหัสที่โคจรเดินหน้าได้นั้นก็ยิ่งจะหนุนส่งให้คุณจะมีลาภผลจะมีรางวัลตอบแทนหัวหน้าเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่จะสนับสนุนคุณมากขึ้นอีกด้วยส่วนไพ่3ดาบนะคะไพ่ใบต่อมานั้นก็เป็นไปได้เช่นกันว่าตัวของคุณอาจจะต้องไปพบเจอกับเรื่องที่ผิดหวังเสียใจอยู่เหมือนกันบางสิ่งบางอย่างนะคะก็อาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิดฝันไว้เสมอและก็เป็นไปได้นะคะว่าในช่วงนี้ตัวของเจ้าชะตาจะอารมณ์ร้อนจะอารมณ์เสียได้ค่อนข้างง่ายดังนั้นก็จะต้องระวังการที่เราไปอยู่ใกล้กับคนที่ยั่วโมโหเก่งหรือคนที่พูดจาไม่รักษาน้ำใจคนอื่นก็ดีส่วนไพ่9เหรียญนะคะไพ่ใบสุดท้ายนั้นก็ยังหมายถึงการเงินรายได้ที่งอกเงยเพิ่มพูนขึ้นมาเอาล่ะจากนี้ต่อไปนะคะแม่หมอมองว่าเจ้าชะตากำลังจะมีการเงินการทองฐานะที่มั่นคงเรื่อยๆเรียกว่าคุณจะมีผลลัพธ์ผลตอบแทนจากความเหนื่อยยากลำบากในช่วงก่อนหน้านี้ถ้าหากคุณกำลังรอเงินก้อนใดอยู่ก็ตามคุณก็มีเกณฑ์จะได้รับเช่นกันเรียกว่าปัญหาทางการเงินที่มันอึดอัดนะคะมันมีความติดขัดใดๆกำลังจะแก้ไขได้ดาวศุกร์ที่โคจรเป็นมหาอุดในราศีธาตุน้ำนั้นจะเป็นดวงดาวที่หนุนส่งให้คุณนะคะชาวกรกฎกำลังจะผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้อย่างแน่นอนนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลด้วยนะคะยังไงแม่หมอรบกวนเนาะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะหรือหากท่านใดคะที่ใจดีกว่านั้นก็สามารถที่จะกด Donate Super Thanks สมัครสมาชิกช่องของเรานะคะหรือจะช่วยกันเขียนคอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจแนะนำติชมแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะยังไงแม่หมอก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องของเรามาโดยตลอดด้วยค่ะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ